การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม เป็นบริการหนึ่งที่กระทรวงสาธารณสุข ผลักดันให้อยู่ในชุดสิทธิประโยชน์ของระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ทำให้ผู้ป่วยโรคไตไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม และสามารถรับบริการได้ทุกโรงพยาบาลที่มีหน่วยบริการ และสำหรับผู้ป่วยโรคไตในอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ รวมถึงผู้ป่วยในพื้นที่ใกล้เคียง นอกจากจะเข้าถึงบริการได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้ว ยังสามารถรับบริการได้ใกล้บ้าน ไม่ต้องเดินทางไปถึงศูนย์ฟอกไตในโรงพยาบาลใหญ่หรือในตัวเมือง โดยการลงทุนร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลลำดวนกับภาคเอกชน ทำให้สามารถเปิดศูนย์ไตเทียมได้ที่โรงพยาบาลถึง 12 เตียง ให้บริการผู้ป่วยได้วันละ 3 รอบ หรือ 36 คนต่อวัน
ดีใจนะครับที่ได้มาเห็น โรงพยาบาลลำดวน อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้เนี่ยได้มีศูนย์ไตเทียมเกิดขึ้น ซึ่งเป็นภาพที่หาได้ไม่ง่ายนักสำหรับโรงพยาบาลที่อยู่ใน ถิ่นที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเป็นโรงพยาบาลระดับโรงพยาบาลอำเภอ อันนี้จะเป็นการยืนยันให้เห็นถึงความพร้อม ในการที่เราจะให้การดูแลกับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่ โชคไม่ดีต้องเจ็บป่วยด้วยโรคไตนะครับ
ตอนนี้รอความพร้อมนะคะ
อ้าว 5 4 3 2 1
โดยโรงพยาบาลลำดวนมีอายุรแพทย์ทั่วไปของโรงพยาบาลกำกับดูแลการบริการ และอายุรแพทย์โรคไตของโรงพยาบาลสุรินทร์เป็นที่ปรึกษา ช่วยให้ผู้ป่วยโรคไตในอำเภอลำดวนและอำเภอข้างเคียง เข้าถึงบริการได้อย่างรวดเร็วและมีมาตรฐาน ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และลดความแออัดในโรงพยาบาลใหญ่ได้เป็นอย่างดี